นี่ครับ นั่นคือข้าวสารนี่นะครับ บรรยากาศข้างในครับ ครับ ช่วงบรรยากาศเช้าครับ นี่ครับ คนครับ
ของหวานซื้อมาไปกินแน่เนาะ ขนมซื้อมาไปกินแน่
ร้านผู้ชมครับ ไปครับคนครับ
จ้า
ที่กินเงินซุมนี้เนาะ
แล้วเงินมันผู้เฒ่านั่นก็
บอก เราเคยถืออยู่บ่
ไม่ได้ถือเลยจักคือรู้ เขาค่อยไม่ได้เอา
ครับ
อ่ะ เจ้าก็ถือ เอาถือนี่ถือเนี่ย โอ้ย มันละเบาที่เบิดจะถือเนาะ
มันเบามีอันนั้นได้
จะถือไม่ดี
นี่ครับ อันเช้าครับ
แล้วก็ไปมันก็เอาไว้
นี่ครับ
ไป
สองเอาเลยล่ะ
ไปแล้ว
อันนี้ทางวัด นี่ครับ เป็นครับ เป็นไงครับ เป็นครับ
ลืมแล้วค่อยไปดูเพิ่นเนาะ แล้วก็ไปย้ายก่อนนะ
ไปที่เดียวนี่แล้ว เขามีท่านมาส่งเขามาก่อน เงินใด
แล้วก็เอาช่วงโต๊ะเนาะ เอาข้าวมือเนาะ มันไม่อยู่แล้วเนาะ มันอยู่บ้านมันโตคนเดียวก็บอกอยู่เนาะ
มันบอกว่านั่นนี้ อยู่เฮือนเขาก็เขาดับไฟ
เออ อยู่โตเยอะโตคน เขาก็เบรกไปยื่นนั่นมันตัวนึงก็ดับไฟแหละ วงเท้าวงเท้าเนาะ
เดี๋ยวนี้นะ
คือมันดับไฟไป
อันนี้มันก็มันอยู่ไหน
และเขาก็เบรกไปยื่นในดับที่รถอะ
สร้างครับ นี่ครับ เดี๋ยวทำเพียงทางครับ
มีจะกินเหรอ
อินเตอร์เทศเหรอ ให้เหือ ให้เหือ
ถ่ายอันนี้มันให้
ให้เหือ ยังให้ ยังให้ นิด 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 ให้เหือ
ราคาเท่าไหร่อย่างเนี่ย
24
24 โอ้
ยังหิน
ยังหิน 25 ไปแล้วสะ
โอ้ย
เอาเบิ่งใจ
เออ
บอกกอ 24 เฮาน่ะโดดขึ้นพู้นแล้ว
5 6 7 ว่ะ เฮา เมื่อกี้เขาขาย ขายเช่า เมื่อกี้เขาขาย 24 เออมัน เออ มัน เออ ตัวนี้ครับ
โอ้ย ตาย โอ้ย ช่วงมา
กัดครับ อันนี้ครับ สี่ครับ 54 ทอง ฮะ
54 นะ
50
โอ้
50 50 ตามฮอด 25 เพราะว่า ทอง ทองเข้าได้นิดเดียว เข้า
นี่ละจงมานี่
อ๋อ
7 เมตร
นวด เมื่อก่อน ไอ้ 50,000 ขาย 50,000 ขาย โอ้ย ขายเหรียญ ตัวนี้อ่องเหรียญฮอด ขายอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า ไอ้ตอนนี้บ่
เฮ็ดหยังก็ลูก สวยนะ
เออ เราไปชอบเองหรอก
ห้า รอบนี้ซื้อหลายของเขาเลย
เออ
ได้จักร้อยยางก็เลยขายได้เลย ได้จัก 100 โล
นั่น นั่นฝนตกไว้ 300 นั่นฝนตก
โอ้ หลายอยู่สิเนาะ ยางเขาก็
อย่าไปเยอะ อย่าไปเยอะ
ปีนเข้ามาเดี๋ยวไปที่หน้าเขา
ของเจ้าหายหายไว้เด้อของเจ้า
เอาได้ห้าหกกระสอบนี่แหละ ได้บ้าง 300 กว่าเลย 200 ทั้งมาเลย ยาง 700 ต้นไปเลย
ทั้งคือไอ้ 200 200 ปลายทั้งคือ เพราะว่ามันฝนอันท่าน ร้านแดง ร้านแดง นี่ท่านสองรอบว่ะ ฝนตก
ไปอยู่มันก็ปีนี้นะมันมีกระโดดฝน เขาไปอยู่มาเมื่อกี้นะ
เออ เขา อ๋อ เขาฝนมาก่อน
ไปอยู่กับกี้อยู่ว่านี่
ฮะ
กี้อยู่ว่า
ที่คืนได้กรีดพักอันแรง เพราะว่า
เก็บมือเลย ขายแล้วบ่ ฮะ ขายแล้วบ่
ยัง
เก็บมือเลย
เอรอด เอรอด หามืด เอรอด หดรอด หดรอด ขอจบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ